พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกก ไฮ่มื้อวานนี่ที่เฮาสูบมื้อวานนี่พี่น้อง แห้งแล้ว แล้วเบิ่งบักหอย พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักหอย เบิ่งบักหอยคือลูกขี้หลีอยู่ ก็สิเอาไว้ประมาณส่ำนี้ แล้วก็สิให้รถมาปั่น แล้วเบิ่งปลาซิว ปลาซิวกับกุ้งเลยเนี่ยพี่น้อง ปลาซิวกับกุ้งเลยแตกยอๆ อยู่ เอาไว้ส่ำนี้ก็คือแบบว่า เดี๋ยวให้รถมาปั่นตม ป๊าด พี่น้องเลยเบิ่ง กุ้งกับปลาซิวสมาโพดเถอะเบิ่ง ยัวๆ อยู่ น้ำมันข้นเนาะ น้ำมันข้น เอาหวิงมาสอนก็ได้กินได้นี่ แต่ยัวๆ อยู่หั่น ก็สิได้หว่านไฮ่นี่ก่อน ซึ่งมันเป็นไฮ่ข้าวเหนียวนี่ เฮาสิหว่านไฮ่ข้าวเหนียวไฮ่นี่ แฮ่งย้านฝนตกอยู่พี่น้อง บัดนี้มื้ออื่นเฮาก็จะเริ่มสูบไฮ่นี่ พู้นน้ำไหลให้น้ำลงไปทางพู้น โอเคแล้วเนาะพี่น้อง โอเคแล้วน้ำไฮ่นี่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บภาพนิ่งก่อน อุ้ย เสียงเขียดจะนาพี่น้อง เสียงเขียดจะนา เขาผู้เพิ่นได้หว่านก่อนพู้นแล้ว เขียวเบิดแล้วพี่น้อง เขียดจะนาฮ้องออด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 อยู่ บางหันเห็นงู เห็นงูอยู่นี่บางหัน ขึ้นหัวอ่องลองอยู่ พอเห็นยายบลมา มันก็เลยมุดลงไปบางหัน ฝั่งทางนี้เพิ่นบ่ได้ทันได้สูบดอก เพิ่นปล่อยลงคลองเลย เพราะว่าของเพิ่นมันอยู่ติดคลองพี่น้อง นี่ ของยายบลนี่แปนกว่าหมู่เด้ แปนเอิดเติดเลย เพราะว่าย่ำสองเทื่อแล้วเนาะ บางหันตกน้ำพี่น้อง บางมาบางหัน ดึงแขนหลาน ดึงแขนน้าเป่า พู้นพากันไปอยู่เถียงนาหน่อย ตำส้ม เอาตำส้มมา ต้มบักหอยมา ซื้อลูกชิ้นทอดมา ฮอดแต่บ่กินซ้ำ เปียกแล้วก็เลยบ่จักคำสินั่น พอยายรูนี่โทรมาพอดีบัดนี้ หัวลอยยายบล นี่บกลงไปหลายเติบอยู่เด้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ยุบลงไปหลายเติบอยู่ เขาสูบประมาณ 2 ชั่วโมงมั้ง แล้วเขาก็เปิดทางน้ำออก น้ำมันก็เลยไหล มันก็เลยไหลดี นี่แหละชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ดีกินดีดอก บ่ได้อยู่ดีกินดีดอก ลงทุนไปนี่บ่แม่นหน่อย บ่แม่นหน่อยบาทแล้วเด้พี่น้อง ยายบลลงทุนไปเนี่ย มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวก็โอนมาอีกเงินน่ะ เห็นค่าใช้จ่ายหลายๆ อ่ะ โอนฮอดแต่บ่บอกเฮาเด้ โอนเงินมาบ่บอกเลย มื้อก่อน มื้อใดล่ะ มื้อนั้นที่ยายบลว่า ที่ลาวกำลังกินข้าว ลาวโทรมาน่ะ ก็เลยบอกลาวว่าเงินที่ยูโอนเข้าบัญชีน่ะ เข้าแล้วเด้อ ก็เลยว่าเนาะ เพราะว่าลาวโอนเข้าบัญชีโดยตรงแหละ แต่ว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เฮาหยุด วันหยุดนักขัตฤกษ์นำ เห็นบ่พี่น้อง มันก็บกลงไปหลาย ปื๊ด บักหอยหน่วยนี่ซะมาหน่วยใหญ่แท้ เอาไปใส่อ่างก่อน หอยหลายคักอีหลีเด้พี่น้อง มันติดวันขัตฤกษ์ มันก็เลยช้าแน่ว่าซั่น บัดนี้ มื้อวันอังคารเนาะ ลาวโอนมาวันศุกร์ ลาวโอนมาวันศุกร์ บัดนี้วันอังคาร มันจั่งค่อยเข้า บัดนี้เงิน สิเว้าสู่ฟัง เงินที่ลาวส่งมาน่ะ ที่ลาวใส่ซอง แล้วก็ใส่กล่องพัสดุกับไอแพ็คมาน่ะ บ่ได้เทิงไอแพ็ค บ่ได้เทิงเงินพี่น้อง ยังบ่ทันได้ถึงเช้าซุมื้อนี้ บัดนี้ยายบลบอกว่าให้ไปถามผู้ที่เขาเอาไปส่งให้ ลาวบอกว่า โอ้ย ซ่างมัน ซ่างหัวมันเถาะพะนะ โอ้ย ลาวก็เว้าง่ายๆ ซ่างหัวมันเถาะพะนะ พ่อเจ้าคือบ่เปิดโลด เจ้าคือบ่เปิดให้มันแห้งโลดวะ เอาไปใส่แล้วว่ามันนี่พ่อ ว่าแม่นตาอี้ ตาอี้คือไปแล้วติ บัดนี้ของยายเล็กบัดเข้ามาทางนี้บาดนี้ พี่น้อง เขาเจ้าก็เป้งใส่กัน เสียงเขียดฮ้อง อันนี้เราตัด เราเอานั่นตัดเอา ตะ ว่าแม่นตะเลิด โอ้ ลูกชายเรา กะตะเลโตนนางได้ เห็นบ่นางทำงานพี่น้อง ทำงานคักคักเด้ พ่อใหญ่ ทำงานเวลาไปส่งนักเรียนไปธุระเจ้าของเสร็จแล้ว แล้วก็กลับมาเฮ็ดงาน กลับมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเรา ตาอี้ไปใส่ใส่เสย บัดนี้ยายเล็กว่าคือบ่เปิด ไปสูบเฮ็ดหยัง ไปปิดไว้เฮ็ดหยัง คือบ่ปล่อยลงมา ว่าซั่น ยายเล็กว่า
ปล่อยไปหยัง ถ้ามัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปัญหา พ่อใหญ่ก็โทรถามอยู่ตลอด น้ำแห้งไป ใกล้สิได้หว่านบ่ ใช้เงินหลายบ่ ถามอยู่จั่งซั่นแหละ มื้อวานนี่ก็ยายบลก็พามาเบิ่งเนาะ ก็เทิงคุยเทิงเฮ็ดไป เทิงคุยไป เทิงอันให้เบิ่งไป บัดนี้ มื้อนี้ก็เลยโอนเงินมา โอนเงินเข้าบัญชีไว้ให้อีก แล้วก็เว้าแต่เรื่องเงินล่ะ ลาวก็ได้ โอ้ย จะแม่นดีหลาย จั่งว่าจะแม่นบุญวาสนายายบลอยู่ดอก ลาวก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็โง่มาหาแต่เรื่องเงิน ย้านเฮาลำบาก ย้านเฮาอันนั้นพี่น้อง บัดนี้ อันอยู่ทางพู้นเพิ่นก็เตรียมเด้บัดนี้ สิ่งของแนวใดเฮาใช้ แนวใดที่ว่าจำเป็นกับเฮาจั่งซี้ก็ซื้อไว้ให้ อันนี้ก็ซื้อโทรศัพท์ไว้ให้ยายบล เอาไว้แต่ถ่ายคลิปพะนะ เอามาโซ่ โซ่แล้วโซ่อีกอยู่ เตรียมไว้ให้เธอ อันนั้นอันนี้เตรียมไว้ให้เธอ โอ้ ตะลีโตนซาดลาว บัดนี้เบิ่งลาวเฮ็ดงานแหน่พี่น้อง บ่แม่นลาวเป็นคนสำอางเด้พ่อใหญ่นี่ ลาวเป็นคนที่เฮ็ดงาน ฮะ พี่น้อง ตะลีโตนซาดอยู่ดอก ยายบลสิเข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง เข้าบ้านก่อนเด้อ